กันหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับการเตรียมตัวของเราก็จินยาแก้แพ้ไปก็อื่นอยู่เหมือนกันค่ะที่ลยเลยก็หนักหนักหน่วงค่ะหนักหน่วงเพราะว่าคาดหวังว่าอยากสาวมงกลับมาให้คนไทยแล้วก็กดดันพูดเลยว่ากดดันแต่ก็จะเปลี่ยนแรงกดดันอ่ะเป็น เอเนอร์จีเนาะแล้วก็ทำให้เราแบบว่าพัฒนาในในทุกๆด้านอะไอย่เงยแต่ล่าสุดคลิปที่ปล่อยออกมาชุดว่ายน้ำนี่คือแบบแฟนนางงามนี่คือแบบโอ้โหนี่คิดว่ายังเบาไปด้วยซ้ำนะนี่ยังอุ่นใช่ไหมเออเธอนี่ยคือแฟนนางงามบอกว่านี่มึงลงหัวนะแค่ปล่อยชุดว่ายน้ำออกมาเนี่ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหเออใช่กดดันสิคะกดดันมากด้วยแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่ากดดันแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปได้แล้วก็เราก็ไปครั้งนี้คืออยากเอามงมาให้ได้แน่นอนอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นปีของคนไทยเนาะคุยกับอแอนโทเนียอยู่เลยว่าปีนี้คือแบบเมืองไทยประเทศไทยดุเดือดมากมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มงกลับมาให้คนไทยได้แบบสังสรรค์ได้แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยจากที่ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆเนาะทั้งข่าวทั่วโลกตอนนี้มันแบบหดหู่กันไปหมดมเลอย่างเงี้ยในส่วนของเรื่องลุคล,ล่ะ,ละการเตรียมตัวของเราไม่ว่าจะเป็นชุด อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไงบ้างค่ะรับรื่นดีค่ะแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมก็ค่อนข้างที่จะชอบในการที่จะเตรียมจัดเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เพลิดเพลินกับการเตรียมเขาไปในประเทศไทยชุดราตรีอย่างหลักล้านไปน <c oughs> <c oughs> ต่างประเทศเราจะเกินกันไหมไม่ไม่ถึงหลักล้านแต่แน่นอนว่าที่เราไปอียิปต์รอบนี้ก็คือเป็นดีไซเนอร์ไทยหมดเลย ใช่ทั้งชุดราตรีทั้งชุดเก็บตัวนะคะใช่มีผ้าไทยไปด้วยพี่ริมกับไฟนอลเราใช้ชุดเดียวกันไหมหรือว่ามีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนมีเปลี่ยนค่ะมีเปลี่ยนแล้วไงในส่วนของนอื่นล่ะการดูแลลูกล่าเพราะหลายคนก็แบบว่าเราหุ่นนั่นคือตั้งแต่รับ ตำแหน่งมาจนถึงตอนนี้หุ่นยังไม่มีแบบเปลี่ยนเลยโอ้ยไม่มีเวลากินข้าวมากกว่าแล้วก็ไม่มีเวลากำลังกายด้วยเลยรู้สึกว่ามันมันเริ่มเหี่ยวแล้วตอนนี้แล้วก็จะพยายามหาเวลากำลังกายใช่ไหนกลับไปบ้านอย่างเงี้ยสามสี่ทุ่มก็พยายามแบบออกกำลังกายตามยูทูบยี่สิบสามสิบนาทีก็ยังโอเคอ่ะและต่อไปไหนไหก็คุยกันมาขนาดนี้แล้วนี่ไงพี่ยืนเก่งอยู่ตอนนี้เพราะว่ายมแล้วยมแล้วจะดงความยินดีด้วยกับการที่เดี๋ยวจะต้องมีการประกาศเนาะเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา หรอ,อโอเคอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าแบบไม่ดีใจรู้สึกว่าไม่เป็นเกียรติมันก็ไม่ใช่<ม>เพราะว่ารองอันดับหนึ่งเป็นอะไรที่มิสซิเนเวอร์สด้วยเนาะมันม,ม,มีอะไรที่แบบว่าเป็นมีเกียรติมากๆ<ม>แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกว่าความภาคภูมิใจมันจบที่รองอันดับสามไปแล้ว<ม>อ,อดีตรองหนึ่งรองสองก็เป็นทั้งพี่ทั<ม>้งเพื่อนก็ถือว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งมาเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ที่ดีที่สุดทั้งดีใจแล้วก็รู้สึกแบบ มันสองแง่สองหน้ามิดนึงอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่อะไรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลยก็ยังเป็นนรินคนเดิมแล้วก็ขอบคุณสําหรับแบบทุกโอกาสที่เข้ามาและสําหรับความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเราแบบคนที่สลับตำแหน่งไปอะไรเงี้ยเพื่อนพี่ใช่ค่ะสนิทกันคุยกันทุกวันเหมือนเดิมก็คือถ้าเกิดมีโอกาสก็ยังสามารถร่วมงานได้นัดจอยกันแบกนี้ได้แล้วใช่รินรู้สึกว่าทุกคนที่มันเป็นสัญญาเนาะเซนเซนหรือไม่เซน อย่างน้อยแล้วเนี่ยเรายัางการเดินทางในสายสายวงการนี้ยยังไงเราก็ต้องเจอกันแล้วลินรู้สึกว่าเพื่อนๆมีพี่ของลินเป็นโปรเฟชชั่นอลพอใช่เว็บแรกที่เรารู้เรื่องว่าจะไม่มีการใช้สัญญา เราได้มีการเด้เล็นได้หากันไหมเพราะว่าองคจริงอยู่ในกองเราก็ค่อนข้างคนิทโดยเฉพาะกับเจสซี่ใช่ใช่คือมีการคุยแต่ว่าจะไม่ถามแบบตรงไปตรงมาเขาอยากเล่าเขาก็เล่าลินจะไม่ละลาบละหลวงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เกียรติกันตัดสนใจว่าเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องสาทุกสุขดิบอย่างอื่นดีกว่าเรื่องการตัดสินใจเรื่องนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาของทีมเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างคือตอนนี้ทุกคนโอเคหมดใช่ตอนตัวเองเราก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อนเหมือนกันใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงเพื่อนอีกคนนึงคนสังเกแอนโทเนียที่ผ่านมาดามา่านแอนโดนดักมากจริงหรอเออเป็นยังไงจริงเหรอนี่คือแบบว่าแอนโดนประจํา <c oughs> <c oughs> never enough สาหรับแอนที่ทำให้แอนร้องไห้ได้ก็คืออย่าบอกว่าแอนเขาท,ทําเต็มที่ทุกๆกวันให้กําลัางใจเขาเหอะหรือจะมีการแนะนําก็คือแนะนําดีๆมีทางออกให้เขาเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าติอย่างเดียวอะไรเงี้ยเวลาคนรับเยอะๆยออ่ะเขากดดันอ่ะเราก็ต้องเข้าใจด้วยเขาแบบคนไทยทั้งประเทศนะคะเวลาเขาทาอะไรผิดเขาทำอะไรพลาดคือ ไม่ใช่แค่แอนโทนียคือคนไทยเพราะฉะนั้น<ม>การทําตัวการฝึกฝนขเขาทุกวันเนี่ยเขาเข้มข้นมากพอแล้วให้กําลังใจเขาเถอะส่วนตัวแอน,นมีการท้าขานเราบ้างไหมเพราะเอาจริงแอนเจอดราม่าหลายเรื่องมากคือแบบขยับตัวนิดนึงก็เป็นดรามา่าไม่ออกงานก็เป็นดราม่าแม้แต่ตําแหน่งลูกหลานโคราชก็ยังเป็นดราม่าแอนเข้มแข็งขึ้นนะที่เรารู้สึกแอนเข้มแข็งขึ้นแล้วก็โฟกัสดีขึ้นตอนนี้เพราะว่าเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วอะ เขาไปถึงฝั่งฝันแล้วว่าคนไทยยังไงก็รักเขาอยู่ดีอันจะบอกให้มองข้ามไปมันก็เหมือนกับการที่แบบว่ามีครอบครัวอยู่ในครอบครัวมีลูกมีหลานก็มีแบบบนมีอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเขาอ่ะก็รักเราถ้าทุกคนรู้ว่าแอนเป็นยังไงอ่ะก็รักแอนู่แล้วเลยใจของเราการเดินทางที่ต้องออกไปประกวดที่ต่างประเทศจะเมื่อไรอะไรยังไงเออในวันที่27พฤศจิกาค่ะเดี๋ยวเรียนแจ้งเวลาอีกทีหนึ่งโอจะนั้นยี่สิบพฤศจิกายี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหนูตกใจเลยนะตกใจวย ใช่ใช่ก็คือเดี๋ยวจะเตรียมตัวยังไงก็จะแจ้งใช่แล้วใช่แล้วยุบเจ็ดตุกาไปส่งกันได้ใช่แล้วไปส่งกันเยอะๆหลังจากพี่แอนมงแล้วก็มให้กำลังใจหนูเยอะๆนี่จารันตีมงสามแล้วนะะบอกว่าพี่แอนแน่นอนแน่นอนเขาเข้าไปอยู่ในกองหรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเราเชื่อว่าเขาม่งได้อะเราแอนไม่เคยแพ้เลยก็เชื่อว่าครนี้แอนก็จะไม่แพ้อะขอกำลังใจแฟนนางงามสำหรับตัวเราก่อนค่ะก็ ขอกำลังใจนะคะให้กับพวกเราทีมไทยแลนด์เลยไม่ใช่แค่กับรินคนเดียวแล้วก็ทุกอย่างที่เราทำที่เราฝึกฝกนไปก็เพื่อกลับมาให้ทุกคนได้ยิ้มได้มีรอยยิ้มอีกครั้งะคะ่ะ